ดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้เราอยู่กับ Mitsu ATTRAGE นะคะ เข้ามาเสริมหล่อให้กับรถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางค่ะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นล้อ TC 105X นะคะ สี Hyper Black แบบนี้เลยนะคะ สีรูร้อยตรงรุ่นนะคะ พร้อมยาง KUMHO Tire รุ่น PS31 ไซส์ 195/55 R15 นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการหลังการขายให้กับลูกค้าค่ะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใส่ออกมาแล้วจะหล่อขนาดไหนค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Mitsu ATTRAGE ที่เข้ามาเสริมหล่อให้กับรถด้วยการเปลี่ยนล้อ TC 105X พร้อมยาง KUMHO Tire PS31 นะคะ เป็นไงคะ หล่อถูกใจเลยใช่ไหมคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02-459-4626 นะคะ หรือช่องทางการติดต่อออนไลน์ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะมีอะไรมาให้ชมกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ